สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกับกระผมอีกเช่นเคย ทักทายยามบ่ายๆครับพี่น้อง หาเลาะใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้อง กับเหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง เดินขี่รถใส่ตามทางน้ำไหลครับพี่น้อง หรือว่าใส่ข้างทางครับพี่น้อง อยากได้ปลาช่อนไซส์ 2 นิ้วมือ 3 นิ้วมือไปปิ้งย่างกินข้าวแลงครับพี่น้อง มาดูกันว่า รอลุ้นกันว่า ผมจะมีแต้มไหมวันนี้ ว่าจะได้ตามที่หวังไหม หากับข้าวแลงก่อนครับพี่น้อง มันว่างๆหาเดินปักเบ็ดครับ กับเหยื่อไส้เดือน ปักเบ็ดเอาปลาช่อนไซส์ปิ้งย่างไปไว้ย่างกินข้าวแลงครับพี่น้อง นี่ สิหมานบ่ ไปลุยกันเลยครับ เหยื่อไส้เดือนคือเก่าพี่น้อง เอาเบ็ดมาประมาณ 30 หลังครับ ใกล้จะหมดแล้ว นี่ ขี่รถปัก เราลอบปักตามน้ำไหลครับพี่น้อง เสียงปลาปั๊บปั๊บปั๊บเลย ปลาช่อน มาดูผลงานวันนี้ว่ามันจะกินเหมือนเมื่อวันก่อนหรือเปล่า สิหมานคือวันก่อนหรือเปล่า นี่เห็นไหม ปลามันเล่นน้ำ เดี๋ยวจะเสียบฝั่งนี้สักคันหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จแล้วครับ ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะขี่รถกลับคืนครับ ขี่รถกลับแล้วก็ขี่รถดูไปด้วย ว่าจะมีตรงไหนติดบ้าง หรือหมดเหยื่อบ้าง เราก็ค่อยเติม นะ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม โอ้โห ติดอยู่ครับ ติดอยู่ครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม ปลาช่อนไซส์สวยครับพี่น้อง หนึ่งแต้มไซส์สวยครับ หลอมๆ มาแล้วครับแต้มสองพี่น้อง ปลาช่อนคือเก่าพี่น้อง นี่ แต้มที่สองครับพี่น้อง หลอมๆ มาครับแต้มสามครับพี่น้อง อันนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ อันนี้ตัวใหญ่หน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ หลอมๆพี่น้อง แต้มสามมาแล้ว แก้ว นี่ นี่ ใส่ย่างเลยครับพี่น้อง เสียงใหม่แล้วพี่น้อง เสียงใหม่แล้ว ติดไหม อยู่ไหม โอ้ อยู่ครับพี่น้อง อยู่ แต้มที่สี่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่แล้วครับพี่น้อง ครับ ไซส์ใหญ่แล้วครับพี่น้อง ไซส์ย่างอีกแล้วครับ แต้มที่สี่ หลอมๆพี่น้อง มาอีกแล้วแต้มที่ห้าครับพี่น้อง อันนี้น้อยหน่อยครับ ตัวน้อยหน่อย แต้มที่หกครับพี่น้อง ปลาช่อนนี่แหละครับ แต้มที่หก หลอมๆพี่น้อง <coughs> นี่ แต้มที่หก ไซส์ย่างอีกแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มที่เจ็ดครับพี่น้อง อยู่ไหม อยู่ไหม อู้ อู้ นี่ครับ อยู่ครับพี่น้อง แต้มที่เจ็ด หลอมๆ ไซส์ย่างครับ สวยๆครับ ไซส์ 2 นิ้ว แต้มที่แปดพี่น้อง เมื่อกี้เห็นนกมันลงครับ ใส่นกมันจิกกินครับพี่น้อง แต้มที่แปดเรา ไซส์น้อย นกไอ้นก นกนั่นนะ นกอะไรนะ เรียกว่านกอะไรนะ นกกระยางมันลงเมื่อกี้ เกือบจิกกินเกือบหมด เบ็ดล้มเลยพี่น้อง อู้ อยู่ไหมเนาะ อู้ สงสัยจะโดนตัวใหญ่ครับพี่น้อง อยู่ไหม โอ้โห ขาดแล้วพี่น้อง โอ้โห เสียดายจังเลย น่าจะโดนปลาช่อนตัวใหญ่แน่นอนเลยนี่ แบบนี้ หลุดเลยครับพี่น้อง แล้วครับพี่น้อง นี่ปลาช่อนอีกแล้วพี่น้อง นี่แต้มที่เก้าของเราครับพี่น้องวันนี้ นี่ พอดีแล้วครับ ไซส์นี้ครับ ย่างอร่อยครับพี่น้อง แต้มที่เก้า หลอมๆ ได้เก้าแต้มครับ ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง เดินดูสองรอบ เติมเหยื่อสองรอบครับพี่น้อง ได้เก้าแต้ม เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็ไปเดินดูอีกรอบครับ แค่นี้ก็พอย่างแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงไปเดินดูอีกรอบ ถ้าได้อีกก็ถือว่าดีไป แล้วก็จะยกเบ็ดมาพร้อมเลยครับ นี่ ได้กับข้าวแลงแล้วครับพี่น้อง ย่างปลาหอมๆ เย็นนี้ กินข้าว แก้ว หลอมๆ พี่น้อง